เอ้าไปไหนเล่า
เอา
ทางนี้ เร็ว
เอาเลยขึ้นไม่ทันเลยกู โดนมึงโดน โอ้ยก้นคุก
กูระแวง
เขายังไม่ทันทำอะไรเลย
ตอนไหนดังหมดแล้ว
อะไรวะ
หยุดนะไอ้พวกใจสาม
หิวไง ไอ้หืน
คิดจะเหยียดหยาม ขยี้ คิดจะรังแก อิรสตรี มันต้องเป็นที่ เปิดเผย
วันนี้เรื่องของดาวร้ายให้มึงอย่าได้ทะลึ่งเดี๋ยวจะได้พึ่งเปิดเผยที่บอกกูปราศัยเดี๋ยวจะตายเลยบอกกูปราศัยตายเลยนะเฮ้ย ตายเลยนะนี้ตายเลยนะนี้นะนี้นี่นี่นี่
เว้ยหูขี้
เออ
เดี๋ยวจะ
มึงร้องก่อนให้คนดูเต้นได้
เดี๋ยวจะเป็นผี
กองเชียร์มันกองเชียร์มัน
ลูกเขาเมียใครมึงเอาเป็นคู่
ผมคือ
โอ้กวน มันกวนส้นตีนมากเลย
คนดู กูยังเคย
โอ้ย
โอ้โห
ฉายา น้องเม่นเอวหวาน
เรียบร้อยไอ้อ้วน <laughs> ไอ้อ้วน ไอ้ ตายชีวิตนี้กูเพิ่งเคยเห็นหมูผิว
เห็นตัวมันอย่างนั้นวิ่งไวเหมือนกันนะ
เนมทางนี้เขาไม่ได้มันพวดทางนี้เลยเนาะ
เออเมื่อกี้เห็นแวบๆไอ้พวกนั้นมันข่มขืนไล่ปั้มใครมาก็ไม่รู้
ไอ้หมูอวกาศ ก็ไม่รู้
เขาไปถามไถ่เขาสักหน่อย
ดูที่สวยแล้วโอ้
สวัสดีครับสวัสดีคุณทั้งสองคนด้วยครับเป็นอะไรมากไหมครับเนี่ย
ไม่ทันเป็นอะไรหรอกค่ะดีที่คุณมาช่วยไว้ขอบคุณนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับมันเป็นหน้าที่ของสุภาพบุรุษอยู่แล้ว อะไร
อัศจรรย์เนอะ แสดงว่าสนใจเขาเป็นที่ที่ของสุภาพบุรุษอยู่แล้ว
ฉันก็ต้องแหมออกตัวแบบพระเอกนิด
ๆแม่นางคนนั้นเนี่ยที่ไรจ๊ะ
ๆชื่อแหนม
ชื่อแหนม
เออ
ยินดีที่รู้จักแม่แหนมเนือง
ไม่ใช่แหนมเฉย
แหนมเฉยๆแหนมอยากกินแหนมจ้ะ นี่แหนม สุภาพบุรุษอย่างฉันต้องช่วยสุภาพสตรีอย่างเธอแล้วล่ะ เธอกับฉันไปขึ้นที่ช้าสวรรค์ไหม เอามาไปเล่นเต้งดิ้งดิ้งไง
อยากขึ้นมาหมุนน่ะ
ชิงช้าสวรรค์
แล้วมึงอย่าบ่นว่ามึงขึ้นมาหมุนมึงอย่าบ่นว่าเวียนหัวนะ
เอาแล้วชิงช้าสวรรค์มันไม่เ
ยนหัวนี่
เอามันก็หมุนช้าเนาะมาหมุนมันหมุนเร็ว ว่าไปเด้งดึงเด้งดึงเข้าไป
ก็ฉันชอบเร็วๆนะ
เอากูจะทันใจมึงไหมเนาะนี่เนาะ
เอางี้ นี่
กูที่พออิ่มมึงไหมนี่
ไอ้แยม
ครับ
เดี๋ยวแก พาน้องเขาไปคุยตรงไหนก่อนก็ได้ แล้วเสร็จธุระฉันฝากไปกราบทูลองค์เจ้าศรีชัยด้วย ว่าฉันมีชัยชนะ
ให้แยกกันไป
เออ
เอาก็ต่างคนต่างเรียบร้อยแล้ววะไอ้นี่
จะไปไหนอ่ะ ฉันจะอยู่ยังไง อย่าไปเลย
กูน่ะเนื้อคู่แต่มึงน่ะเนื้องอกของกู มาเถอะ
อย่าไปเลย
กูจะ
อย่าไปเลย
เราจะไปเดี๋ยวนี้เหรอ ไปกูจะพาไปลูดทางรถไฟ
คุณชื่อว่าอะไรนะครับ
ชื่อเนิ่นค่ะ
ชื่อเนิ่นเหรอครับ
ค่ะ
ผมนามว่าพระบดินทร์เดชา เป็นทหารรับใช้ราชการอยู่ภายในเมืองของเจ้าศรีชัย
เป็นทหารในเมือง
ใช่ครับ
ว่าคุณถึงได้เท่ขนาดนี้
โอ้ยอย่าพูดถึงขนาดนั้นเลย คุณพูดมาอย่างนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะเถียงเลยหลักฐานมันทนโทษขนาดนี้
คือว่าเอาไม้
อะไร
เอาไม้มาวาง
โอ้มึงนี่เนาะ คุณเนิ่นครับ
ค่ะ
คุณเนิ่นมาอย่างเงี้ยทำไมกันล่ะครับ แฟนคุณเนิ่นไม่มาด้วยเหรอครับ จึงทำให้คุณเนิ่นต้องมาโดนคนไล่ปั้มอย่างนี้นี่ถ้าหากไม่มีแฟนหรือมีคนดูแลล่ะก็ คุณคงไม่โดนไล่ปั้มอย่างนี้เป็นแน่เลย
ไม่มีแฟนค่ะ
ไม่มีเหรอครับ
ไม่มีค่ะ
เฮ้ยคุณเนิ่นในเมื่อคุณเนิ่นไม่มีแฟนอย่างเงี้ยคุณเนิ่นไม่คิดจะหาคนที่มาคอยปกป้องดูแลเหรอครับ
ก็อยากจะหา
โดยเฉพาะ
แต่ก็หาไม่ได้
ชายในเครื่องแบบเนี่ยมันเป็นอะไรที่เท่มากเลยนะฮะ
ค่ะ
คุณเนิ่นผมขอบอกตรงๆเลยแล้วกันว่าผมเนี่ยเห็นคุณครั้งแรกก็รู้สึกว่าถูกชะตาอย่างบอกไม่ถูกหรือว่าผมเนี่ยหลงรักคุณเข้าแล้ว อาจจะเป็นรักแรกพบ ผมอยากจะบอกความรู้สึกภายในใจผมว่าผมเนี่ยรักคุณ แต่บางครั้งผมก็ไม่กล้าเพราะคำว่ารักเนี่ยเป็นคำที่ละเอียดอ่อน การจะบอกผู้หญิงสักคนหนึ่งว่าเรารักนั้น มันก็เป็นเกรงว่าจะเป็นที่อับอายอะไรครับ
คุณบอกมาหลายรักเลยนะคะ
เมื่อกี้ผมเผลอพูดหลายรักเลยเหรอครับเนี่ย
ค่ะบอกมาแล้ว
อุ้ย
น่ารู้แล้วว่าคุณน่ารักแต่อยากรู้ว่าคุณรักแค่ไหนคะ
อายไปเลย รักเท่าฟ้าตอนฝนตกเลยจ้ะ
ตกอีกแล้ว
ช่างมันแม่ปล่อยให้มันตกไป เราไม่ต้องเปียก
แหมอากาศมันเป็นใจจัง
ฉันรักเธอเท่า ฟ้า